มาแล้วนะโอ้โหคูณห้าไปห้ารอบโอ้โห double ห้าไปที กราบสวัสดีครับวันนี้ครับวันนี้กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยครับผมโบอาครับโบอาเกมเมอร์ครับผมโอ้โห โอ้ไม่รู้จะบิวไปไหนนะครับผมวันนี้กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักของเราทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับเว็บอะไรไม่ต้องไปสนใจมันครับผมวันนี้เราจะมาแดกตังมันครับไม่ต้องไปสนใจมันเลยครับผม มา พี จี ครับ พี จี วันนี้เหมือนเช่นเคยครับอาแปะยิ้มครับ จัดไปครับผมโอ้โหวันนี้ครับช่องเราสายอยู่แล้วครับสายมาจองครับ สายมาจองเราก็ต้องเล่นมาจองครับมาจองสองนี่ครับผมโอ้โหกดเข้าไปครับผม อย่ารีรอ มาครับหน้าตามาจองก็เหมือนเช่นเคยครับเป็นแบบนี้ครับผมกดเริ่มไปก่อนหนึ่งกึ๊บครับ แหม่ ไปครับ ฟรายเดย์ยังไงก็ต้องใช้ครับผมโอ้โหบอกเลยครับว่า ฟรายเดย์ยังไงก็ต้องใช้นะไม่งั้นไม่ได้ตังค์ผมขอปรับ bet ทิ้งไว้ก่อนเลยห้าบาท นะเริ่มกันที่ห้าบาทแล้วเปิดเทอร์โบด้วย เปิดเทอร์โบเพราะว่า ตอนที่มันเปอร์เซ็นต์เขียวมันจะมีเวลาห้าวิครับถ้าสมมติทีแรกแล้วแตกน้อยปุ๊บเรากดย้ำทีที่สองได้เลยในห้าวิทันอยู่แล้วครับผม นะสูตรผมนะเขียวทีเดียวกดได้สองทีนะโอ้โห แต่แตกเท่าไหร่ไปลุ้นกันก่อนแต่อย่างแรกเลยครับอย่าให้มันแตกเยอะๆนะไม้แรกครับ <laughs> ไม้แรกแตกเยอะไปเลยครับโอ้เขียวกดครับนี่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 แตกน้อยกดอีกได้อีกทีเห็นไหมครับเห็นไหมเปอร์เซ็นต์มันยังอยู่ครับมันยังเขียวอยู่ยังกดได้นะ มันต้องใช้สูตรนี้ครับผม ถึงจะได้ตังค์รัวๆนะโอ้วันนี้มีทุนมาพันกว่าบาทเองนะ นี่เขียวโอ้โห bet ห้าบาท ยังไงครับยังเขียวโอ้โหยังเขียวยังเขียวโอ้โหได้มาน้อยครับแต่ว่ามันยังเขียวแล้วกดได้ไม่ไหวแล้วครับผม ขอเพิ่มเป็นสิบบาทครับโอ้โห ห้าบาทน้อยไปครับผมขอสิบบาทเลยนะ ก็กล้าอยู่แค่นี้แหละครับผม <laughs> กล้ากดอยู่แค่นี้นะอ่ะ ฝากครับฝากครับใครอยากได้ฟรายเดย์นะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะไปกดกันได้ด้านล่าง description นะครับผมหรือผมจะปักหมุดไว้อีกอันนึงก็ได้อะโอเคครับผมปักหมุดไว้กับกับ description นะโอ้โหพูดผิดพูดถูกเลยนะ โอ้รอเขียวจนพูดผิดพูดถูกเลยนะครับผมนะ นะกาวกดครับโอ้โหยังไงครับ โอ้โห สิบบาท <laughs> บอกเลยครับว่ามันเข้าจริงๆครับกดตอนเขียวแต่เข้าเท่าไหร่เราไปลุ้นกันเอาเองครับโอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์นะดวงใครดวงมันไปลุ้นกันเอาเองนะแล้วครับใครที่ชอบคลิปเร็วๆแบบนี้สายมาจองครับผมแล้วก็มีสูตรเยอะๆสูตรบ่อยๆครับแล้วก็นี่โปรแกรมแฮ็กสล็อตก็แจกครับ ฝากครับกดไลค์กด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม นี่นี่กดสักนิดนึงนะครับโอ้โห แต่ตอนนี้โอ้โหรอเขียวครับ ผมบอกเลยนะว่าถ้าไม่ใช่เขียวกดนะ โอกาสไม่ได้ตังค์สูงครับผม นะแต่ถ้ากดเขียวเนี่ยโอกาสได้ตังค์สูงครับแต่ได้เท่าไหร่ครับมันอยู่ที่เราครับมันอยู่ที่ดวงของเรานะไปลุ้นกันเอาเองแล้ว bet เนี่ยจะตามก็ได้ไม่ตามก็ได้นะครับผมโอ้เขียวเขียวเขียวโอ้โหกดนี่นี่คูณสองคูณสามคูณสามไปแล้วห้าโอ้โหคูณห้าครับเก็บคูณห้าได้หนึ่งสองรอบแล้วสามรอบครับโอ้โหคูณห้าสามรอบแล้วสี่รอบแล้วโอ้โห คูณห้าห้ารอบโอ้โห ช่วยลุ้นดอกนี้ด้วยครับโอ้โหคูณห้าไปห้ารอบนะเท่าไหร่ครับโอ้โหสิบบาทสิบบาทเป็นสิบบาทได้เท่าไหร่ครับโอ้โห mega แล้ว mega แล้วซุปครับซุปมาไหมซุปมันต้องมาแล้วนะโอ้โหคูณห้าไปห้ารอบโอ้โห double ห้าไปทีสุดจัดจัดครับบอกเลย mega มาแล้วเท่าไหร่ครับยังไหลไหลไม่หยุดไหลเป็นที่โอ้โห สองพัน คิดดูครับ bet สิบบาทได้สองพันโอ้โห ฟรายเดย์ของจริงครับของจริงนะเขียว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 อีกโอ้โหไม่ทันได้หายใจโอ้โห กดอีกได้ไหม ยังติดครับยังติดท่านี้ไหลครับท่านี้ไหลเอาเอาเอาลุ้นนะเนี่ยลุ้นฟรีนะเนี่ยโอ้โห เข้าฟรีครับเข้าฟรีโอ้โหบานตะไทยแล้วบานตะไทยแล้วโอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับฟรายเดย์วันนี้นะ โอ้โหแล้วผมบอกเลยนะไอ้เว็บส้นตีนเนี่ย <laughs> ที่ผมสามารถแฮ็กแฮ็กมันได้นะใช้โปรแกรม ฟรายเดย์ แฮ็กมันได้นะมันมีโปรชวนเพื่อนนะคืนยอดเสียเพื่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย โปรชวนเพื่อนได้ยอดเสียเพื่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโหผมก็จำมันไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเพื่อนเล่น ถ้าเพื่อนเล่นเล่นเสียนะ ถ้าเพื่อนเล่นเสียแล้วได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนก็ โอ้ยโอ้โห ถ้าเพื่อนเติมมาพันเราได้ห้าร้อยเลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยแต่ถ้าเพื่อนเติมมาน้อยเราก็ไม่ได้อะไรเลยแฮ่โอ้โหดอกนี้ครับสี่โอ้โหเกือบห้าร้อยสี่ร้อยเก้าสิบสามบาทนะแต่ยังเหลืออีกเจ็ดทีมาครับมาโอ้โหช่วยผมลุ้นก่อนเลยนะ โอ้โหเข้า free spin ทั้งที่นะ bet สิบบาท ขอหน่อยเถอะครับขอหน่อยขออีกหน่อยครับโอ้โหวันนี้นะ ตั้งเป้าไว้นะ ผมมาพันหนึ่งเอาสามพันโอ้ก็ได้แล้วนี่สามพันโอ้โห นะ <laughs> เออว่ะตอนแรกตั้งเป้าไว้นะว่าสองเท่าของเงินเลยนะโอ้โห ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับ แต่ยังไงครับดีสุดท้ายยังไงครับผม ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ คูณสิบคูณสิบกี่รอบก็ไม่รู้นี่โอ้โห คูณสิบโอ้โหจะได้ร้อยสิบสี่บาทนะ <laughs> โอ้โหยอดรวมเท่าไหร่ครับยอดรวมเท่าไหร่ โอ้โหแปดร้อยแปดสิบ แปดร้อยสิบแปดบาทโอ้โหเลขสวย <laughs> ผมยังเขียวอยู่โอ้โหมือไวครับ มือไวครับยังได้เขียวมาอีกสิบห้าบาทอ่าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเรานะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักของท่านทุกท่านที่ติดตามรับชมถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ